ใส่พริกนะครับบ่าวเชนใส่สองช้อน เดี๋ยวเด็กน้อยสิกินนำบ่ได้นะครับ ต้องใส่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วกับสองครับ อืม ผงนัวนะครับพี่น้อง ใส่เกลือไปน้ำครับนี่ครับ ใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลา นี่ครับ ดีพกดีสดสด ดีงัว โอ้เหนียวตุยตุยขมอำลำนะครับเนี่ย คนให้เข้ากันครับพี่น้องใส่ลงไปได้ครับ อืม โรยหน้า เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แจ่วขมนะครับ กินกับจุกับย่างเนื้อกับ โอ้ได้เบิดครับพี่น้องนะครับ แจ่วขมขมขมอำลำนะครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเพิ่นมากินข้าวนำนะครับ กินข้าวอยู่ทงครับ เฮือนอยู่ทง <laughs> กับข้าวหลายแนว มาซอยนมย่างครับมื้อนี้ นมย่างหอมๆ กินกับแจ่วขมๆ เอาเลย แซ่บบ่เอิ้น
มันเละนะลูกต้องอันนี้หยิบเอาก็ได้
พอแล้วจานมาแบ่งไปเนาะ
โอ้ยมันกินเลย
พี่ช่ำๆ
เออเนื้อนี่อร่อย
เลย
<laughs>
จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยลูกนะเนี่ย จิ้มกับน้ำจิ้มกัน อืมมันกดจั่ว
อ๋อกินอะไรกัน
กินอ่างหมู
คือพากันเงียบครับแต่
คนจั่วมากินอ่างหมู
กินกันเงียบมาก
เพิ่นกินอิหยัง
จักเด้เห็นหมูกินแต่อยากกินสมบอก
โอ้ยจะหมด
โอ้ยคือกันน่ะสอดแจ้ง
ปลามันหกแล้วลูก
อืมอันนี้เป็นตาแซ่บแต่กรอบด้วยเนี่ย อย่างพอดีเลยเนี่ย แบ่งไปเอาจานแบ่งไป
แบ่งเอา
เป็นแผล
สินหลอด ไปลงน้ำสินหลอดคุณก็ได้ตัว เอาไปโลดเอาจานนั้นไปเลย นี่เอานี่ใส่ไปน้ำเนี่ย
ลองกัดดู
อะไร
อ่ะ เอาไป เดี๋ยวซอยลง
เคี้ยวไม่ได้เหรอ
<coughs> ซอยลงจานใหญ่นี่ก็ได้นะ
เคี้ยวยากมาก อิ่มไม่กินนะ
เคี้ยวไม่ได้
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
กินปลา
กินปลาหน่อย
เอาน้ำจิ้มไหม
ขนมจีนมา
อ่ะเออ นมย่างเนี่ยนมย่าง
พวงนมย่าง
พวงนม ครับ เจ๊เปิ้นเพิ่นจัดให้เพิ่นว่าโอ้พวงนมใหญ่ๆงามๆว่าซั่นมื้อน่ะ
อันนี้เผ็ด ก็จะเอา แต่เมื่อคืนนี่แหละ
จ้างนะลูก เอาข้าวด้วยลูกพี่ กินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยลูกไม่ใช่ว่าไม่กินข้าว
นี่
เออ
ลูกกี้ไปเอาจานไม่พอจานนึงลูกไปเอาแบ่งไปทั้งผีโอบไป
มันได้อยู่เดี๋ยวหยิบให้พี่โอ๊ค
บอกเอาจานมาใส่รถ
กินผัก
ไปเอาจานมาใบหนึ่งเร็ว
นี่กินน้ำจิ้มหอมเมื่อคืนนี้
กินน้ำจิ้มนะ
คำใหญ่ๆเอิ้นยังแซ่บ
มันคือน้ำจิ้มเผ็ด มันเกลือ แบบเข้ามาอีก
บรรยากาศแบบบ้านๆเลยครับมื้อนี้
แบบแซ่บ
กินข้าวกับครอบครัวครับ
เอามาลูก
โอ้ลืมไม่ได้ชวนยายนุ่นมานะ
อืม อ่า ปวดเหี่ยลงข้างจานกับนี่ อ่ะแบ่งไป
อ๋อเมื่อคืนใส่ปลา
อันนี้ห่อก็ได้นะเนี่ย
เมื่อคืนใส่หมู
อ่ะแบ่งไปเลย เอายกไปเบิดจานรถอันนี้เดี๋ยวซอยลงจานใหญ่เนี่ย อืม ลูกกี้มากินนมย่างน้ำอายเนี่ย
กินปลาใช่ไหมปลาหันมาไม่อยากกินข้าวอ่ะกินกับกินปลากินโลดลูกอ่ะสดเอาแล้ว กี้ กินข้าวลูก เอาคือบ่มีลูกกันนะจวน
อ่าป่นใส่โชว์หน้ากล้องน้ำ เอื้อน
โอ๊ะ
อบคำใหญ่ๆใส่หน้ากล้องดู
คำใหญ่ๆแล้ว
อืม
นี่ลูกพักเยอะเอาพักนะ
เอาลูกกี้คำใหญ่ๆลูก
มันจะเก่งเนาะเวลามานั่งกินใส่กล้อง
อืม
ไม่ต้องเก่ง กินธรรมชาติ แบบบ้านๆ
ถ่ายทำไม
เบิ้งผุ่นเบิ้งผีอิ่มห่อคำใหญ่ๆผุ่นห่อขอบปุ่น
อืม
พี่อิ่มเขินได้แบบนี้
<laughs> เอาเลยกินเลย
มันขึ้นยังไงเนี่ยตัวอันเพกเพิ่นมากหนานะเพิ่นก็อาค่ำมาแดะ
อ่าบ่ได้เตี้ย
อา มากหนามากินอัน
หนาเข่ง
เอาไปเอามาก็ได้ลือออก ครึ่งนึง
เอาลูกกี้ครับ
ดินไม้มีอยู่ครับมันแก่ถิ่มเบิด
คือบ่ดองไว้
ก็ได้บ่หลาย
ฮะคือบ่ดองไว้
ดองบ่เป็นแหล้ว
เอาเบิ่งใน YouTube เนี่ยเพกคือบ่เฮ็ดดองง่ายๆเอง
ว่าสิเฮ็ดไว้ก็บ่ได้ไปอันนี้จักเทื่อบัดไปไปตอยเบิ่งมันแก่เบิดแล้วค่ะ
เอามาเฮ็ดแหน่เด้อ เขาเจ้าว่ามันแซ่บเด้
มื้อเช้าลงบักหลายมันได้ส่ำนี้ล่ะมัน
อ่าเรียบร้อยแบ่งไปบัด
อยู่หน้าท่ามนั่นนั่นแหละ
อืมโอ้เบิ่งจานใหญ่ๆ
เอาลูก มีแต่ปลาตัวทอนพี่พ่อหัวเข้าพี่พ่ออันข้าต้อยพี่
นี่ก็ตัวใหญ่ๆติ
มันจะซื้อปลาคอมามื้อนั้นอยู่บ่อ้าย
บ่มื้อที่เอาปลาไหลมาเนี่ย
ปลาหน่อยว่ามีเขาลือบ่เขาปล่อยน้ำลงอยู่บ่
สิปล่อยอยู่บ่จักแหล้ว
เพราะว่าอันในปลามันที่มีอยู่คือมันหยาป้องหลายว่าซั่นเขาว่าเขาเอาบ่ได้บ่ได้นะแต่ปลามันมีแต่ตัวตัวกิโลกว่ากับสองโลปลาช่อนน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่พี่ไม่เห็นหรอกไอ้แหวงเล่าให้ฟัง ก็เลยว่าโอ้ยสิขายปลาก็บ่บอกเพราะว่าปลาบ่ได้กินได้สูบมาหลายปีแล้วบ่ฮู้ว่าราคาหยังนะเจ้าของก็คิดเอาโลด
อืม
แม่นบ่ล่ะ ปลามันมันตัวใหญ่อยู่แล้วปลาข้างนอกอ่ะ ปลาคอมีแต่ตัวละโลเกือบสองโลพุ่น ปลาว่าก็ซื้อเอาไอ้จุนมันมาฟังมื้อเช้าแหละแต่บ่เห็นเขา ปุ่นปลานุ่มจีนยังอีกอยู่ลูก ผมได้มักปลาไม่กินบ่ได้
แซ่บบ่เอิ้น
อืม
อืมมะระขม
นี่ค่ะ
ผมดีมาก
ห่อก็ได้เอิ้นห่อใส่ผัก อืมน้ำจิ้มเปรี้ยว
ค่อยๆเคี้ยว
อืม
แจ่วขมก็เฮ็ดบ่เผ็ด
แจ่วขมก็มี
อืม เผ็ดปะคือจั่งอ้ายเฮ็ดบ่เผ็ด
เออมันกินหมดแล้วเนี่ย เอามันน้อยเกิน
เช่นเหมือนว่าผักหลายอยู่ว่าซั่นก็คงเอามาหน่อยๆเขาจะเอามาเบิดกะละมัง
นั่นเดี๋ยวเพกอยู่ในอัน ตู้เย็นอยู่ในกระจาด
ไปอยู่ล่างไว้บ่
ซุ่มนี่เขากินผักเมื่อคืนนี่แปดสิบบาทกินเบิดเลยเต็มบ่แม่นหน่อยๆในกะละมังใหญ่ๆแต่ว่าก็ดีว่าเขากินผักไอ้แบงค์ว่าโอ้เขากินผักได้เนาะว่าซั่นกินผักเก่ง เออน่ะเรามาข้างค่ะนะลูกเดี๋ยวก็หยิบเอา
น้ำจิ้ม จิ้มผักกับแจ่ว
อืม
แม่น
แซ่บ
นี่เอิ้นเอา นี่ ผัก
ว่าเก่งว่ามันง่วงดิ
เออบ้านมันบ้านมันจังสิว่า กล้วยตู่บ่ฮื้ออันเอิ้น
วานวานงัวเข้าสวน
มามันงัวเขาสวนมื้อนี้เอ้ยคุณน่ะกินลงไปบาดนี่ผักปะแหวงแห้งแซ่บซุ่มนี่ ผักสลัดเพิ่นนั่นเริ่มขายนี่เป็นปะแหวงเลยไปซื้อเอาใครก็ไปซื้อตลาดสารเคมี
มันบ่หยาบปานเสือเนาะ
อืม เอาเลย
บอกอะไรไม่ได้บอกไม่ได้แรง
ไปแล้ว
อบไปแล้ว
อบไปเล่นกับอันลูกกี้บนอยู่ซุ่มไก่พุ่น
อืม
ลมแห้งแบบแห้งคัก นี่แหละไม่กินนะเนาะกินแล้วสวยนะเนี่ย เดี๋ยวป้าจะกินให้ดูจะได้สวยๆเนี่ย
อืม
สวยปั๊บเลยกินแล้วปั๊บสวยปั๊บเลย
อืมเห็นไหม เหมือนยี่สิบเลย
ขม มาอีก
อร่อยมาก แต่กี้เอิ้นก็ยังกินเผ็ดได้อยู่บ่ได้กินเผ็ดโดนบ่
อืม ไม่ค่อยได้ทำเผ็ดไง มันจะเผ็ดไปไว้กินแต่ไข่ต้มกับไข่เจียวไข่ดาวเนาะ
เมนูไข่อย่างเดียวเลย
เออ กับไก่ทอด หมูทอด แม่ขออันนั้นหน่อย
อะไรลูก
เสร็จ
ข้าวปุ้นเอา อืมนี่ เอามันเยอะเลย ข้าวปุ้นข้าวปุ้นกิโลเนาะเมื่อคืนเนาะปุ๋ยเนาะก็เบิดเนาะ
แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่ง
ใช่
เหลือนิดเดียว
ตำบักหุ่งคือกันบ่
บ่เดี๋ยวมาห่อนี่แหละเขาห่อนี่
อ๋อผัก
ห่อผักนี่แหละ
โอ้ลม
เดี๋ยวแม่จะไปเหมาสวนป้าเดป้าแตเอ้ยป้าแหวง ไปให้เอิญกิน
ลมแห้งครับ น้ำลดหรอบ่ครับอยู่ใต้
อยู่เบตงมันบ่เนี่ย
เริ่ม
เบตงบ่ได้ท่วมมีแต่ดินสไลด์ซื่อ
อืม
สไลด์เป็นตาย่านเนาะ
โอ้ผมพับปาก
พัดลมมาลูก
โอเค
การไปทางไหน
ก็กินอย่างอื่นด้วยสรุปอย่าจิ้มบ่อยจิล่ะ
เผ็ดว่าซั่น เผ็ดแต่ว่าแซ่บแม่นบ่
กินแตงน่ะกัดแตงลงไปน่ะ
เอาไหมค่ะ เอาไหมค่ะ
เนี่ยกัดแตงลงไปเนี่ย
ไปกินผัก
จะกินผัก
ถ้วยนี่แห้งกินน้ำอายบ่ได้แล้วเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งขม
อืม
อันนั้นเฮ็ดให้พิเศษแล้วได้นั่น <laughs>
ลองจิ้มดูทั้งเบ็ดทั้งผมอะ
นี่ลองจิ้มเบิ้งเนี่ย รสชาติมันคือกันบ่กับถ้วยนั่นโอ้ยผุนคำใหญ่ครับหันกล่องมาใส่พี่เนี่ยเพกเห็นอยู่บ่ อืมยับเข้ามาพี่แล้วแล้ว เอ ไอ มันยังจับอืมยับมา
ไปไปหาพี่หน่อย ไปกินผักให้ผู้ท่านผู้ชมฟังดูหน่อย
เออ ช่องอิหยังก็ซื้อช่อง
น้องเอิญเอิญอะไรนะกินแซ่บ
น้องเอิ้นอะไร
ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยน้องเอิญ
น้องเอิ้นกินแซ่บ
ลงเดียวบ่ยัง
นั่งตรงๆลูกเดี๋ยวมันจะอิ่มเร็ว
<laughs> ไม่กันมันจะอิ่มแล้ว
เอานั่งคู่เดี๋ยวมันออก
จะนั่งคู่เหมือน อย่าเหมือนคนแก่นะเหมือนยายนุ่นอะไรเงี้ย
อ่ะจิ้มจิ้มเลย จิ้มแล้วก็จุ่ม
เนี่ยเดี๋ยวอิ่มอิ่มฝั่งนี้
อืม
ก็ไม่เห็นยังสองคน บนเล่